สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคในโปรแกรม PowerPoint นะครับว่าเราต้องการที่จะให้มีฉากแล้วก็มีภาพพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาหลังภูเขานะครับเมื่อโผล่ขึ้นมาถึงกลางจอนะครับหรือประมาณโซนบริเวณนี้ก็ให้พระอาทิตย์นั้นหมุนรอบตัวเองนะครับจนกว่าจะไปสไลด์ถัดไปนะครับจะทำอย่างไรถ้าต้องการแนวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยก็จะนะครับทำฉากหลังก่อนนะครับ คลิกจัดรูปแบบพื้นหลังในที่นี้ก็จะเติมสีฟ้าลงไปให้กับพื้นหลังก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็วาดรูปขึ้นมาหรือไปแทรกรูปภาพเข้ามานะครับ ในที่นี้ก็จะไปใช้วิธีแทรกรูปภาพเข้ามานะครับ ก็จะนำภาพพระอาทิตย์เข้ามานะครับในฉากนะครับเสร็จแล้วก็จะนำพระอาทิตย์ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็แทรกอีกครั้งหนึ่งนะครับแทรกรูปภาพนะครับแล้วก็ไปเลือก ฉากนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับตอนนี้พระอาทิตย์นะครับก็จะอยู่ข้างหลังฉากนะครับตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังนะครับ แต่ตอนที่เราทำนี้นะครับภาพนี้มันอยู่ข้างหน้านะครับมันอาจจะทำให้เราทำลำบากเพราะฉะนั้นเราอาจจะส่งไปข้างหลังสุดก่อนนะครับให้ดวงอาทิตย์มาอยู่ข้างหน้าเสียก่อน พอเราทำเสร็จเราค่อยส่งไปไว้ข้างหลังอีกทีนึงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกนะครับเลือกพระอาทิตย์นะครับเราต้องการทำเอฟเฟกต์กับตัวนี้นะครับการเคลื่อนไหวตัวนี้ เราก็มาที่เมนูที่ชื่อว่านะครับภาพเคลื่อนไหวนะคลิกลงไป จากนั้นให้คลิกบานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวให้เปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มใส่เอฟเฟกต์นะครับให้กับพระอาทิตย์นี้โดยนะครับมาคลิกที่ตรงนี้ครับ เพิ่มเติมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่เส้นตรงนะครับการเคลื่อนไหวแบบเส้นตรงคลิกหนึ่งครั้งนะครับจะเห็นว่าพระอาทิตย์นั้นจะเลื่อนลงข้างล่างนะครับไม่เป็นไรนะครับให้เรามาที่ตัวเลือกเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นเลื่อนขึ้นตรงนี้เปลี่ยนเป็นเลื่อนขึ้นพระอาทิตย์ก็จะเลื่อนขึ้นข้างบนนะครับแต่ระยะทางในการเลื่อนนั้นยังไม่ใช่จุดที่เราต้องการนะครับเราก็คลิกที่จุดสีแดงตรงนี้นะครับ กดชิปที่แป้นพิมพ์แช่ไว้นะครับแล้วก็ลากเส้นตรงนี้ขึ้นไปนะครับ เพื่อให้นะครับการเคลื่อนที่นี้เป็นเส้นตรงนะครับเอาแล้วก็วางไว้ประมาณนี้นะครับแล้วปล่อยเมาส์นะครับ จากนั้นจะเห็นว่ามันจะมีจุดวงกลมสีแดงกับจุดสีเขียวนะครับ กดปุ่มชิปแช่ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เอาลูกศรมาชี้ตรงจุดสีเขียวนะครับกดชิปแช่ไว้นะครับแล้วก็ลากเมาส์ลงมานะครับ ให้ภาพนี้มันมาซ้อนทับที่เดิมข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วค่อยปล่อยเมาส์ครับ จากนั้นถ้าเราลองกดเล่นดูนะครับลองเล่นดูก็จะเห็นว่ามันเคลื่อนที่นะครับแต่การเคลื่อนที่นี้ยังไม่เป็นเส้นตรงเท่าไหร่นะครับมันมีการเคลื่อนที่เร็วและช้าอยู่ เราก็จะมาปรับค่าตรงนี้เพิ่มเติมนะครับคลิกลูกศรสีดำลงมา มาที่ตัวเลือกเอฟเฟกต์นะครับคลิกลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงเส้นทางตรงนี้นะครับ1วินาที1วินาที0พวกนี้ ลากมาให้เป็น0หมดเลยนะครับลากให้เป็น0หมดเลย เสร็จแล้วนะครับการกำหนดเวลาคลิกตรงนี้นะครับ เริ่มให้เปลี่ยนจากเมื่อคลิกให้เป็นกับก่อนหน้านี้นะครับหมายความว่าเพื่อรันสไลด์แล้วนี่ให้มันเล่นเลยนะครับไม่ต้องมาคลิกเมาส์นะครับ ระยะเวลานะครับเราจะให้มันเคลื่อนที่เร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับเรานะครับ ถ้าเราให้ ค่อนข้างช้าหรือช้ามากก็3กับ5นะครับลอง3ดูก่อนนะครับกดปุ่มตกลงนะครับดวงอาทิตย์ก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมา โอเคนะครับถ้าเราเลือก5เป็นยังไงลองดูครับ เลือก5วินาทีช้ามากไหม กดปุ่มตกลง ก็จะค่อยๆขึ้นมานะครับ เอาละ แล้วแต่ไปปรับเอานะครับว่าจะเอา3หรือ5นะครับ ทีนี้เมื่อเคลื่อนมาถึงตรงนี้นะครับเราอยากให้มันหมุนรอบตัวเองทำอย่างไรนะครับเราจะไม่มาเพิ่มเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับแต่เราจะต้องมาคลิกเพิ่มภาพเคลื่อนไหวตรงนี้แทนนะครับตรงนี้คลิกที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับจากนั้นให้มาคลิกปั่นนะครับหรือ spin ตรงนี้นะครับคลิก1ครั้งครับเราจะเห็นว่ามันจะปั่นอยู่ข้างล่างนะครับ ทีนี้ ให้มาที่นะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับคลิกเพื่อเราจะกำหนดละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นมาที่ตัวเลือกเอฟเฟกต์ แล้วมาที่การกำหนดเวลานะครับ เริ่มปั่นตอนไหนให้เลือกเป็นหลังก่อนหน้านี้นะครับหมายความว่าเมื่อมันเคลื่อนมาถึงจุดนี้แล้วค่อยปั่นนะครับเรียกว่าหลังก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้การทำซ้ำนะครับการทำซ้ำตรงนี้ ให้มาเลือกเป็นจนกระทั่งคลิกครั้งถัดไปนะครับ มันก็จะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะไปสไลด์ใหม่นั่นเองนะครับกดปุ่มตกลงนะครับ ทีนี้ เราจะลองรันสไลด์ดูนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับคลิกตรงนี้แล้วก็เล่นนะครับจะเห็นว่าค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นไปนะครับ พอมาถึงจุดนี้ก็จะหยุดแล้วก็ปั่นหรือก็ว่าหมุนนั่นเองนะครับทีนี้เราก็จะให้ฉากตรงนี้นะครับฉากตรงนี้ มาอยู่ด้านหน้าหรือว่าให้พระอาทิตย์ไปอยู่ด้านหลังนะครับเราจะเอาฉากมาอยู่ด้านหน้าคลิกขวา นำมาไว้ข้างหน้าสุดนะครับ พระอาทิตย์ก็จะอยู่หลังฉากหรือว่าหลังภูเขานั่นเองนะทีนี้เราจะลอง run แบบเต็มสไลด์ดูนะครับ run slideshow นะครับจะเห็นว่าพระอาทิตย์ก็ค่อยเลื่อนขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วไปถึงจุดที่ต้องการก็จะหมุนนะครับ แล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะมีคำสั่งให้ไปสไลด์ถัดไปนั่นเองนะครับ ไปลองฝึกทำกันดูนะครับ เพื่อให้งานของเราน่าสนใจ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ